ตำบลสดาวาอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีครับ ร้อยเอกชานรงค์ ถิระโคตรผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2207 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ ลงพื้นที่หมู่ 1 บ้านลือเมาะและหมู่ 3 บ้านอีบุ ตำบลสดาวาอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เพื่อเยี่ยมนายสัมมาแอมามะ และนางปาติเมาะกาโฮง ซึ่งเป็นคนพิการที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อสอบถามสภาพความเป็นอยู่และปัญหาการดำรงชีวิต เพื่อร่วมกันหาแนวทางการแก้ไข จากการสอบถามทั้งสองรายเป็นผู้พิการด้านการเคลื่อนไหว มีความต้องการขอรับการสนับสนุนรถโยกสำหรับคนพิการ เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวไม่เป็นภาระของผู้ดูแล ซึ่งทางหน่วยจะนำข้อมูลที่ได้รับส่งต่อให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือต่อไป นอกจากนี้ทางหน่วยได้ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับครอบครัวผู้ป่วยพิการ ป้องกันมิให้เกิดความเข้าใจผิดในการดำเนินงานช่วยเหลือประชาชน ซึ่งอาจจะกลายเป็นประเด็นสร้างเงื่อนไขในพื้นที่